ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้นเวลาเย็น ท่านพระปุณณะออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาค โปรดโอวาทข้าพระองค์ ด้วยพระโอวาทโดยย่อ ซึ่งข้าพระองค์ได้ฟังแล้ว จะพึงหลีกออกไปอยู่คนเดียว ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ปุณณะ ถ้าเช่นนั้น เธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ท่านพระปุณณะทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ปุณณะ รูปที่พึงรู้แจ้งทางตา ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุยังเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดรูปนั้นอยู่ เมื่อเธอเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดรูปนั้น ความเพลิดเพลินย่อมเกิดขึ้น เรากล่าวว่า เพราะความเพลิดเพลินเกิด ทุกข์จึงเกิด เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย ธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุยังเพลิดเพลิน เชยชม ติดธรรมารมณ์นั้นอยู่ เมื่อเธอเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดธรรมารมณ์นั้น ความเพลิดเพลินย่อมเกิดขึ้น เรากล่าวว่า เพราะความเพลิดเพลินเกิด ทุกข์จึงเกิด รูปที่พึงรู้แจ้งทางตา ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุ ไม่เพลิดเพลิน ไม่เชยชม ไม่ยึดติดรูปนั้นอยู่ เมื่อเธอไม่เพลิดเพลิน ไม่เชยชม ไม่ยึดติดรูปนั้น ความเพลิดเพลินย่อมดับ เรากล่าวว่า เพราะความเพลิดเพลินดับ ทุกข์จึงดับ เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย ธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่เชยชม ไม่ยึดติดธรรมารมณ์นั้นอยู่ เมื่อเธอไม่เพลิดเพลิน ไม่เชยชม ไม่ยึดติดธรรมารมณ์นั้น ความเพลิดเพลินย่อมดับ เรากล่าวว่า เพราะความเพลิดเพลินดับ ทุกข์จึงดับ นะ เราโอวาทเธอด้วยโอวาทโดยย่อนี้ เธออยากอยู่ในชนบทไหน ท่านพระปุณณะกราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาค โอวาทข้าพระองค์ด้วยพระโอวาทโดยย่อนี้แล้ว ข้าพระองค์จักอยู่ในชนบทชื่อสุนาปรันตะ ปุณณะ พวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะชนบท เป็นคนดุร้ายนัก พวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะชนบทเป็นคนหยาบคายนัก ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะชนบทจักด่าบริภาษเธอ ในเรื่องนี้เธอจะคิดอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตะชนบทจักด่าบริภาษข้าพระองค์ ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ว่า มนุษย์ชาวสุนาปรันตะชนบทเหล่านี้ดีหนอ มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีจริงหนอ ที่ไม่ประหารเราด้วยฝ่ามือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคต ในเรื่องนี้ ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ปุณณะ ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักประหารเธอด้วยฝ่ามือ ในเรื่องนี้ เธอจะคิดอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักประหารข้าพระองค์ด้วยฝ่ามือ ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ว่า มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีหนอ มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีจริงหนอ ที่ไม่ประหารเราด้วยก้อนดิน ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคต ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ปุณณะ ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักประหารเธอด้วยก้อนดิน ในเรื่องนี้เธอจะคิดอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักประหารข้าพระองค์ด้วยก้อนดิน ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ว่า มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีหนอ มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีจริงหนอ ที่ไม่ประหารเราด้วยท่อนไม้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคตในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ปุณณะ ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักประหารเธอด้วยท่อนไม้ ในเรื่องนี้ เธอจะคิดอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักประหารข้าพระองค์ด้วยท่อนไม้ ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จักคิดอย่างนี้ว่า มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีหนอ มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีจริงหนอ ที่ไม่ประหารเราด้วยสาตรา ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคตในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ปุณณะ ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักประหารเธอด้วยศาสตรา ในเรื่องนี้เธอจะคิดอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักประหารข้าพระองค์ด้วยศาสตรา ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จักคิดอย่างนี้ว่า มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีหนอ มนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบทเหล่านี้ดีจริงหนอ ที่ไม่ปลงชีวิตเราด้วยศาสตราที่คม ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคตในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ปุณณะ ถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักปลงชีวิตเธอด้วยศาสตราที่คม ในเรื่องนี้เธอจักคิดอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าพวกมนุษย์ชาวสุนาปรันตชนบท จักปลงชีวิตข้าพระองค์ด้วยศาสตราที่คม ในเรื่องนี้ ข้าพระองค์จักคิดอย่างนี้ว่า พระสาวกทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น อึดอัดระอารังเกียจอยู่ด้วยร่างกายและชีวิต แสวงหาศาสตราเครื่องปลงชีวิตก็มีอยู่ เราได้ศาสตราเครื่องปลงชีวิตที่ไม่ได้แสวงหาเลย ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคตในเรื่องนี้ข้าพระองค์จะคิดอย่างนี้ ดีละดีละ ปุณณะ เธอประกอบด้วยความข่มใจและความสงบใจ นี้จักสามารถอยู่ในสุนาปรันตชนบทได้ ปุณณะ เธอรู้เวลาอันสมควรในบัดนี้เถิด ครั้งนั้น ท่านพระปุณณะ ชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค แล้วลุกขึ้นจากอาสนะ ถวายอภิวาทกระทำประทักษิณ เก็บงำเสนาสนะเรียบร้อยแล้ว ถือบาตรและจีวร หลีกจาริกไป ทางสุนาปรันตชนบท เมื่อจาริกไปโดยลำดับ ก็ถึงสุนาปรันตชนบท ได้ยินว่า ท่านพระปุณณะ อยู่ที่สุนาปรันตชนบทนั้น ครั้งนั้น ระหว่างพรรษานั้น ท่านให้ชาวสุนาปรันตชนบทแสดงตนเป็นอุบาสกประมาณห้าร้อยคน แสดงตนเป็นอุบาสิกาประมาณห้าร้อยคน ระหว่างพรรษานั้นเหมือนกัน ท่านปุณณะได้บรรลุวิชชาสาม ลำดับนั้น โดยสมัยต่อมาก็ได้ปรินิพพาน ครั้งนั้นแล ภิกษุจำนวนมาก เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กุลบุตรชื่อปุณณะ ที่พระองค์ทรงโอวาทด้วยพระโอวาทโดยย่อนั้น มรณภาพแล้ว เขามีคติเป็นอย่างไร มีอภิสัมปรายภพเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรชื่อปุณณะเป็นบัณฑิต ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ทั้งไม่เบียดเบียนเราเพราะเหตุแห่งธรรม ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรชื่อปุณณะ ปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้น มีใจยินดีจางชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ดังนี้แล